เจ้าของรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ปีล่าสุดหยิบเอาห้วงความทรงจำมาปะติดปะต่อกันผ่านความไร้เดียงสาของเด็กสะท้อนมุมมองต่อการแก้ปัญหาของคนในแต่ละช่วงวัยได้อย่างยอดเยี่ยมท่ามกลางบรรยากาศของความขัดแย้งภาพยนตร์สามารถถ่ายทอดโมเมนต์แห่งความสุขของเหล่าตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเป็นภาพยนตร์ดราม่าที่ตลบอบอวลไปด้วยมวลอารมณ์อันหลากหลายทั้งรอยยิ้มการสูญเสียการเจริญเติบโตความขัดแย้งและการจากลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับและภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Belfast หลังจากเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างชาวคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และก็คาทอลิกขึ้นในเมืองเบลฟาสต์บัดดี้และก็ครอบครัวชนชั้นแรงงานของเขาต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและก็ความวุ่นวายอย่างไม่ทันตั้งตัวครับสงครามครั้งนี้ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญครับว่าพวกเขาจะย้ายออกจากเมืองเบลฟาสต์ซึ่งเป็นบ้านเกิดที่พวกเขารักและผูกพันได้หรือไม่ ภาพยนตร์เรื่องเบลฟาสต์ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 7 สาขาได้แก่เพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมบันทึกเสียงยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมของจูดี้เดนช์นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมของเคียรานไฮส์บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมของ kenneth branagh และก็รางวัลใหญ่ที่สุดอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับโดยภาพยนตร์สามารถคว้ารางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จนะครับซึ่งเรื่องราวที่ถูกเขียนขึ้นมาทั้งหมดนั้นถูกกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง kenneth branagh และเบลฟาสต์ก็เป็นดังจดหมายรักของ kenneth branagh ที่เขียนให้กับเมืองเบลฟาสต์ซึ่งมีทั้งเสน่ห์และเต็มไปด้วยความเป็นส่วนตัวครับ เบลฟาสต์เล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของบัดดี้เด็กน้อยที่ตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอย่างไม่ทันตั้งตัวนะครับซึ่งภาพยนตร์เลือกจะหยิบเอาห้วงความทรงจำของเขามาปะติดปะต่อกันผ่านความไร้เดียงสาของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เฝ้ามองสถานการณ์ตรงหน้าด้วยความสงสัยใคร่รู้พร้อมทั้งยังสับสนกับเส้นแบ่งแห่งความถูกต้องที่พร่าเลือนลงทุกขณะนะครับเนื่องจากการฆ่าฟันและก็สงครามที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของเขายึดโยงอยู่กับศาสนาต่างนิกายซึ่งศาสนาเนี่ยก็เป็นตัวแทนแห่งความดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยภาพยนตร์จริงใจกับผู้ชมมากพอครับไม่มีการแต่งเติมเรื่องราวลงไปให้ครบสมบูรณ์มากจนเกินไปนักแต่เป็นการถ่ายทอดห้วงอารมณ์ความรู้สึกณขณะที่เด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็หายนะที่เกิดขึ้นตรงหน้าซะมากกว่าครับ ในขณะเดียวกันภาพยนตร์ก็สามารถสะท้อนมุมมองต่อการแก้ปัญหาของคนในแต่ละช่วงวัยได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เริ่มตั้งแต่ไอ้ตัวเล็กของครอบครัวอย่างบัดดี้ซึ่งกำลังมีความสุขกับทุกโมเมนต์ในชีวิตครับ เขามีความฝัน เขามีเพื่อน เขามีความรัก แม้ว่าความรุนแรงจะคุกรุ่นอยู่รอบตัวเขา แต่ด้วยความไร้เดียงสาของบัดดี้ก็ทำให้เขาเนี่ยยังสามารถหาแง่มุมที่สวยงามของชีวิตได้อยู่เสมอ ขณะที่พ่อแม่ของบัดดี้คือผู้ที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบ และได้รับผลพวงจากความขัดแย้งมากที่สุดนะครับ พวกเขาทั้งคู่อยู่ในช่วงวัยที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน ขณะเดียวกันก็ต้องคอยปกป้องลูกๆไปในเวลาเดียวกันนะครับ ทุกเหตุผลและทุกการตัดสินใจที่พวกเขาต้องแบกรับ จึงเป็นเรื่องที่หนักหน่วงและก็เจ็บปวดไปพร้อมกันครับ ขณะที่คุณปู่และคุณย่าของครอบครัวก็อยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ทั้งคู่มองทุกปัญหาด้วยประสบการณ์และความเข้าใจ พร้อมกับมีคำตอบที่ชัดเจนจากเงื่อนไขชีวิตของตัวเอง ทุกความสัมพันธ์ของทุกช่วงวัยในครอบครัว ถูกถักทอเข้าด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติ และก็ละเมียดละไมมากๆครับ ท่ามกลางบรรยากาศของความขัดแย้ง ภาพยนตร์เรื่อง Belfast สามารถถ่ายทอดโมเมนต์แห่งความสุขของเหล่าตัวละครออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับ โดยเฉพาะกับการถ่ายทอดความฝันอันสดใสของบัดดี้ที่ตั้งเป้าอยากจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก รวมถึงเขายังค้นพบความสุขเพิ่มเติม จากการเดินเข้าโรงภาพยนตร์เพื่อปล่อยจินตนาการให้ล่องลอยไปในโลกแห่งแผ่นฟิล์ม และก็หลีกหนีจากความสับสนวุ่นวายที่อยู่รอบตัวเขา นอกจากนี้ในวัยแตกเนื้อหนุ่มนะครับ บัดดี้ยังได้ค้นพบความรักเป็นครั้งแรกของชีวิตอีกด้วย ขณะเดียวกันพ่อและแม่ของบัดดี้เอง ก็ได้มีพื้นที่เล็กๆ ให้ได้แสดงความรักซึ่งกันและกันอย่างอบอุ่น ด้วยฉากการเต้นรำที่โอบล้อมด้วยบรรยากาศของรั้วลวดหนาม และกองกำลังทหารที่ดูแลรักษาความสงบในพื้นที่ เช่นเดียวกันกับคุณปู่และคุณย่าที่สามารถดูแลกันและกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ทุกมวลอารมณ์เหล่านี้พาให้ผู้ชมเนี่ยย้อนนึกถึงชีวิตในวัยเด็กของตัวเองไปพร้อมกับการเดินทางของตัวละครได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันครับ นักแสดงเด็กวัย 11 ปีอย่างจูดฮิลสามารถรับบทเป็นบัดดี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ด้วยช่วงวัยที่เริ่มโตพอจะเข้าใจสถานการณ์ความขัดแย้ง แต่ก็ยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจบริบทและก็รายละเอียดเชิงลึกของมันทำให้ตัวละครอย่างบัดดี้เต็มไปด้วยความสับสนและการตั้งคำถามอย่างไร้เดียงสาอยู่บ่อยครั้ง ขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองก็ยังเป็นเด็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเชิงบวก และก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมากเช่นกันครับ ซึ่งจูดฮิลเนี่ยก็สามารถเก็บรายละเอียดการแสดงของเขาได้อย่างน่าชื่นชมมากๆ ขณะที่เจมี่ดอนเนนและก็ไคทริโอนาเบลฟก็สามารถถ่ายทอดบทบาทของพ่อแม่ได้อย่างยอดเยี่ยม การแสดงของพวกเขาเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งโมเมนต์ที่ทั้งคู่ต้องพบเจอกับการตัดสินใจอันยากลำบาก และโมเมนต์ที่ทั้งคู่ต้องแสดงความรักต่อกัน ทั้งเจมี่ดอนเนนและก็ไคทริโอนาเบลฟสามารถทำให้ผู้ชมเชื่อได้อย่างสนิทใจครับว่า พวกเขาทั้งคู่คือตัวละครนี้จริง ๆ ปิดท้ายกันด้วย 2 นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างจูดี้เดนช์และก็เคียรานไฮส์ที่สามารถตัดเลี่ยนให้กับเรื่องราวอันแสนตึงเครียดได้อย่างลงตัวนะครับ การแสดงของพวกเขาถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และก็สามารถสร้างความอบอุ่นให้กับเรื่องราวได้อย่างมีพลังมากๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความที่เบลฟาสต์มีความเป็นส่วนตัวจากห้วงความทรงจำของ kenneth branagh อยู่สูงมากๆนะครับจึงทำให้ภาพยนตร์อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชมทุกคนครับเนื่องจาก kenneth branagh เลือกจะถ่ายทอดห้วงความทรงจำของเขาอย่างตรงไปตรงมาจึงทำให้บางรายละเอียดของภาพยนตร์นั้นหล่นหายไปตามความทรงจำที่ถูกเก็บเข้าลิ้นชักของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยถูกถ่ายทอดผ่านสายตาของบัดดี้โดยตรงจึงทำให้ผู้ชมได้รับรู้เหตุการณ์จากเพียงด้านเดียวมากกว่าการได้เห็นภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดครับเห็นได้ชัดจากเรื่องราวของความขัดแย้งซึ่งเป็นบรรยากาศโดยรวมของภาพยนตร์แต่ปัญหาความขัดแย้งนี้ก็ไม่ได้ถูกเล่าอย่างละเอียดมากนักจุดนี้เนี่ยจึงอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ผู้ชมที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาก่อนเนี่ยต่อกับภาพยนตร์ไม่ติดนะครับ นอกจากนี้ในบางช่วงของภาพยนตร์ยังใช้เวลาอย่างเนิบช้าเกินความจำเป็นอีกด้วย โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง Belfast เป็นภาพยนตร์ดราม่าที่ตลบอบอวลไปด้วยมวลอารมณ์อันหลากหลายครับทั้งรอยยิ้มการสูญเสียการเติบโตความขัดแย้งรวมไปถึงการจากลาอีกด้วยครับและแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่เล่าจากบันทึกความทรงจำของใครคนใดคนหนึ่งแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเบลฟาสต์มีดีมากพอครับที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยหวนนึกถึงอดีตของตัวเองในบางแง่มุมอย่างแน่นอนโดยเฉพาะกับคนที่ต้องเดินทางออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับเบลฟาสต์จะทำให้คุณคิดถึงบ้านจับใจ ภาพยนตร์เรื่องเบลฟาสต์เตรียมจะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 31 มีนาคมนี้ที่ House Samyan เท่านั้นนะครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องเบลฟาสต์ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความขัดแย้งที่อยู่เหนือเหตุผลไม่สามารถขับเคลื่อนสังคมอย่างชอบธรรมได้ ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมเข้าสู่ความขัดแย้งที่มีชื่อว่า The Troubles ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงยุคปี 1960 ที่ประเทศไอร์แลนด์ครับโดยความขัดแย้งดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างไอร์แลนด์เหนือซึ่งนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เป็นส่วนใหญ่กับสาธารณรัฐไอร์แลนด์ซึ่งนับถือนิกายคาทอลิกเป็นหลักครับ ซึ่งความเชื่อที่แตกต่างกันนี้นำมาซึ่งสงครามกลางเมืองในเบลฟาสต์ความรุนแรงของสงครามทวีคูณขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดถึงขนาดที่ว่าเพื่อนบ้านที่รู้จักกันมานานเนี่ยแต่หากนับถือศาสนาคนละนิกายก็สามารถฆ่ากันตายได้ทุกเมื่อครับ และหากจะเดินทางออกนอกประเทศไปยังเกาะอังกฤษเนี่ยชาวไอริชก็ไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ดีอังกฤษอีกเช่นเดียวกัน โดยความขัดแย้งดังกล่าวทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องส่งกองกำลังทั้งทหารและก็ตำรวจมาเพื่อเฝ้าระวังเหตุร้ายในเมืองเบลฟาสต์โดยความขัดแย้งนี้ยังกินเวลายาวนานกว่า 30 ปีอีกด้วยครับ สิ่งที่น่าเจ็บปวดเกิดขึ้นเมื่อความขัดแย้งเนี่ยแทรกซึมไปอยู่ในทุกหย่อมหญ้าของเบลฟาสต์จนทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความหวาดกลัว และก็ต้องระหกระเหินเดินทางออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากครับโดยภาพยนตร์โฟกัสให้เราเห็นถึงปัญหาดังกล่าวด้วยการเล่าเรื่องผ่านครอบครัวของบัดดี้ด้วยการถกเถียงหาทางออกกันอย่างหนักหน่วงของพ่อและแม่กับภาวะที่สับสนและเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างการย้ายถิ่นฐานออกจากเมืองเบลฟาสต์ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนอันเป็นที่รักของพวกเขาโดยหากไม่มีความขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยครอบครัวของบัดดี้ไม่มีความคิดจะย้ายออกจากเบลฟาสต์เลยนะครับพวกเขาใช้ชีวิตอยู่กันมาแล้วหลายชั่วอายุคนเป็นที่รู้จักของคนภายในเมืองรวมถึงยังผูกพันกับบ้านเกิดแห่งนี้เป็นอย่างมากขณะที่บัดดี้เองเนี่ยก็เป็นเด็กช่างฝันเขาเพิ่งจะได้ค้นพบหญิงสาวที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยเขามีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็กำลังมีความสุขกับชีวิตวัยเด็กของเขาอย่างเต็มที่ใครที่เคยต้องย้ายโรงเรียนหรือว่าต้องย้ายบ้านในวัยเด็กเนี่ยย่อมรู้ดีนะครับว่าการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับ จากการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายด้วยความเชื่อของนิกายทางศาสนาไต่ระดับสู่ความรุนแรงอย่างไร้เหตุผลครับถึงแม้ว่าบัดดี้และก็ครอบครัวเนี่ยจะนับถือนิกายโปรเตสแตนต์แต่บิลลี่แคลนตันแกนนำของฝ่ายโปรเตสแตนต์กลับกล่าวโทษไปยังครอบครัวของบัดดี้ครับว่าเพราะเหตุใดพวกเขาถึงไม่ยอมทำอะไรเลยไม่ยอมแสดงออกหรือมาร่วมรบกับฝ่ายโปรเตสแตนต์เลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ครอบครัวของบัดดี้ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักครับพวกเขาเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าความเชื่อทางศาสนาเป็นเรื่องที่ควรเปิดกว้างและมองข้ามอคติไปอย่างสิ้นเชิงความแตกต่างทางความเชื่อเนี่ยไม่ควรจะเป็นเครื่องชี้วัดหรือว่าถูกใช้เพื่อตราหน้าใครพ่อของบัดดี้จึงตอบกับบิลลี่อย่างเจ็บแสบครับว่าบิลลี่ไม่ใช่โปรเตสแตนต์แต่เป็นแค่นักเลงหัวไม้ที่อยากจะเอาชนะเท่านั้น การแสดงออกถึงจุดยืนและก็ความเชื่อของตัวเองเนี่ยเป็นสิทธิประชาชนทุกคนพึงกระทำนะครับในขณะเดียวกันความขัดแย้งก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมโลกมาอย่างยาวนานและหลายครั้งหลายโอกาสนะครับที่ความขัดแย้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาและก็ขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าได้ครับแต่ความขัดแย้งที่อยู่เหนือเหตุผลและถวิลหาชัยชนะมากกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมแลกมากับความเจ็บปวดและความสูญเสียและผลลัพธ์ของมันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ควรจะเป็นเลยก็ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ บทภาพยนตร์ของเบลฟาสต์เป็นเหมือนบทบันทึกความทรงจำของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Kenneth Branagh ซึ่งโดดเด่นมากในการถ่ายทอดห้วงความทรงจำด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าการเรียงลำดับเรื่องราวให้เป็นภาพยนตร์ครับผลลัพธ์ของมันจึงเต็มไปด้วยมวลอารมณ์อันหลากหลายที่ตลบอบอวนโอบล้อมภาพยนตร์อยู่ตลอดทั้งเรื่องในขณะเดียวกันมันก็ทำให้หนังเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชมทุกคนครับ ส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ การเลือกใช้ภาพขาวดำของภาพยนตร์เนี่ยเป็นทางเลือกที่ถูกต้องมากๆครับ โดยนอกจากจะเป็นตัวแทนของการบอกเล่าความหลังแล้ว ความไม่มีสีของภาพขาวดำเนี่ยยังทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่แท้จริงที่หนังต้องการจะนำเสนอ นอกจากนี้การจัดแสงของภาพยนตร์ยังโดดเด่น และเป็นดั่งอาวุธในการสื่อสารความรู้สึกผ่านภาพขาวดำได้อย่างงดงามมากๆครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ 9 คะแนนครับ เบลฟาสต์เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่มีการคัดเลือกนักแสดงได้อย่างถูกต้องและเฉียบคมมากๆ นักแสดงเด็กอย่างจูดฮิลเนี่ยรับมือกับภาระหนักทางการแสดงได้ดีเกินอายุจริงๆนะครับ แม้จะยังมีบางฉากที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่โดยภาพรวมแล้วเขาได้มอบชีวิตให้กับตัวละครจริงๆครับ ในขณะที่เจมี่ดอร์เนนก็แสดงเป็นพ่อผู้แสนอบอุ่น และก็ถวิลหาความสุขได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ เช่นเดียวกันกับไคทริโอนาเบลฟที่ตีคู่กันมาในบทแม่และก็ภรรยาคู่ชีวิต เติมความแตกต่างอย่างลงตัวด้วย2นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างจูดี้เดนช์และก็เคียรานไฮส์ที่สามารถถ่ายทอดมุมมองของผู้มากประสบการณ์ได้อย่างเรียบง่าย แล้วก็น่าเชื่อถือมากๆอีกด้วยครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ว่ากันว่าบทเรียนที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้จากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างประวัติศาสตร์นั่นเองครับ ซึ่งการที่ภาพยนตร์พาผู้ชมไปเฝ้ามองความขัดแย้งด้วยสายตาของเด็กน้อยอย่างบัดดี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้ผู้ชมเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า ความขัดแย้งมันทำลายชีวิต อนาคต ความฝัน ความรัก และความสุขของผู้คนไปอย่างไรบ้าง ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ อย่างที่บอกครับว่าหนังมีความเป็นส่วนตัวอยู่สูงมากๆ ด้วยการเล่าเรื่องที่ไม่ได้ลงถึงรายละเอียดในหลายๆฉากนะครับ รวมถึงบางองค์ประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ถูกถ่ายทอดอย่างรอบด้าน นอกจากนี้นะครับผมยังรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเบลฟาสต์เนี่ยใช้อารมณ์และก็ความรู้สึกในการนำทางเป็นหลักอีกด้วยนะครับ จึงน่าจะทำให้ผู้ชมหลายต่อหลายท่านเนี่ยต่อกับหนังไม่ติดได้ครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Belfast ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.4 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Belfast เจ้าของรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ปีล่าสุดนะครับ ใครที่อยากพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของ Belfast 31 มีนาคมนี้ ตีตั๋วไปรับชมกันได้เลยนะครับที่ House Samyan ครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE นะครับ สามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ